สรณะคำว่าสรณะมีความหมายว่าที่ระลึกที่เคารพนับถือบูชาที่ระลึกเคารพนับถือบูชามีความหมายซึ่งไปในทิศทางเดียวกันสรณะในบางทีก็ว่าเป็นที่พึ่งดังนั้นพุทธศาสนิกชนเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะนั่นก็หมายความว่าเรามีบุคคลหรือว่าธรรมะเป็นที่ระลึกเคารพนับถือบูชาดังนั้นคำว่าสรณะจะได้ยินในบทสวดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแปลว่าเราถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่ระลึกเคารพนับถือถึงพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยดังนั้นคำว่าถึงอะไรถึงถึงในที่นี้ก็คือจิตใจนั้นถึงถึงด้วยความเชื่อคือศรัทธาในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจึงต้องรู้ว่าคุณของพระพุทธเจ้านั้นโดยย่อนั้นมีสามอย่างด้วยกันคือคุณที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรธรรมสัมโพธิญาณทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ประการโดยไม่ได้มีครูอาจารย์ซึ่งเป็นคุณที่เกี่ยวกับพระปัญญาของพระองค์พระปัญญาคุณของพระองค์เนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาลทำให้พระองค์นั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณทรงตรัสรู้พระธรรมคือสัจธรรมแล้วพระองค์จึงได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์จึงเรียกว่าพระบริสุทธิคุณด้วยพระปัญญาและพระบริสุทธิคุณของพระองค์จึงทำให้พระองค์นั้นมีพระมหากรุณาคือความกรุณาอันยิ่งใหญ่ไพศาลในการที่จะช่วยให้บุคคลนั้นพ้นทุกข์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้รับผลทางอ้อมเขาก็ได้รับความสุขไปด้วยดังนั้นพุทธศาสนิกชนจึงมารำลึกนึกถึงพระคุณของพระองค์โดยเฉพาะสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำไว้คือพระจริยาสามประการคือโลกัตถจริยายาตัถจริยาและพุทธัตถจริยาคือพระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกโดยการช่วยให้ชาวโลกนั้นพ้นทุกข์แม้แต่ทุกข์ในอบายจนกระทั่งทุกข์ในวัฏสงสารเมื่อทรงช่วยเหลือแก่ชาวโลกเช่นนี้แม้แต่พระอริยสงฆ์คือผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์พระองค์ก็ยังได้ตรัสบอกแก่พวกท่านเหล่านั้นว่าเธอทั้งหลายจงจาริกไปผู้เดียวอย่าไปรวมกันจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ผู้คนทั้งหลายและอนุเคราะห์แก่สัตวโลกทั้งมวลเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ปรากฏชัดอยู่แล้วในพุทธประวัติของพระองค์ก็ด้วยพระอำนาจแห่งพระมหากรุณาที่เกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นนั่นเองดังนั้นการที่พระองค์ทรงประพฤติในส่วนที่เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกและพร้อมทั้งพระประยุรญาติก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยนี้อย่างพร้อมเพรียงกันทั่วหน้ากันแล้วพระองค์ยังได้ทรงตั้งพระพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นหลักแห่งชีวิตของชาวโลกทั้งมวลเพื่อจะได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้ ทำให้โลกมีสันติสุขเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะบังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่มีความสนใจใส่ใจศึกษาในพระธรรมคำสอนแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะนำมาให้เกิดซึ่งความสงบสุขสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่ชาวโลกทั้งมวลได้ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉะนี้